Wake up, hey, it's your birthday. Jump up, go have a great day. Everyone has come to see you. Make a wish and hope it comes true. Let's shout, hey, it's your birthday. Bust out, let's do it your way. Bring a smile and share the laughter. Having fun is what we're after today.
ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เป็นเด็กดีนะคะ โตไวๆนะคะ
นี่วัน Happy Birthday น้องหลุยครับ น้องน้องฝึกงานน้องหลุย
วันนี้
วันนี้วันเกิดน้อง
ทำไมอยู่นี่นะแช็ค
ใช่
Having fun is what we're after. Wake up, hey, it's your birthday. Jump up, go have a great day. Everyone has come to see you. Make a wish and hope it comes true. Let's shout, hey, it's your birthday. Bust out, go have a great day. Bring a smile and share the laughter. Having fun is what we're after today.
Happy, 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 happy,
Happy birthday to
happy,
you.
Happy
Happy birthday to you.
เฉลยไม่ใช่วันเกิดผมครับ มาเริ่มเป่าเป่าเทียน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันหันอ่า
ใช่ใช่ต้องเป่าเทียน
มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่นี่มาให้เต็มที่ค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวย ก็ได้ประสบการณ์จากที่นี่ไปเยอะๆ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
One week later.
วันเกิดแล้วนะ
Happy, happy birthday.
ค่ะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรง รอดโควิดไปทุก season เนาะ
ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้เป็นคนดีของสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
Yo yo.
Happy, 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 happy birthday.
Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ฝึกงานสู้ๆนะลูก
ได้
ครับ ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงเนาะหน้าที่การงานก็ขอให้ดีขึ้นนะครับ เรื่อยๆ งานเบาลงนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนาะ
Bring a smile and share the laughter. Having fun is what we're after today. Today, it's your birthday.